อ่ะอะไร
โอ้เลข
อ้าว <laughs> นึกว่าเนี่ย อ่ะ แลดูใหม่อยู่นะพี่เท่
อืม น่าจะยังไม่ใช้งาน
ใช้งานแล้ว
อืมใช้งาน
น้ำมัน ใช้งานแล้ว
ใช้งานไปแล้ว อะไรมาเนี่ย
นี่สภาพนะคะใช้งานแล้วนะ
แต่ลูกค้ายังไม่ได้โทรอ้าง
ลูกค้าน่าจะยังไม่ได้ปลดอั้นปลด safety ของมันนะเดี๋ยวลองให้ช่างดึงก่อน เติมน้ำมันยังพี่เทดูดิ เอาน้ำมันมาด้วย อันนี้ให้ช่างไปเอาน้ำมันมาเติมให้แล้วนะคะเดี๋ยวลองดึงนะ อันนี้ลูกค้ายังไม่ได้ปลดอั้นปลด safety นะคะเวลาดึงสตาร์ทก็เลยไม่ค่อยติด อันนี้สินค้าใช้งานปกตินะคะลูกค้าไม่ได้ปลดอั้นมันนะ เนี่ยพอทำแล้วก็ใช้งานได้ปกติ